ถึงบ้านแล้วพี่น้องจ๋า ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว คุณตายืนรออยู่บนปุ่น คุณตา ให้ดูพี่น้อง ต้าน ยืนรออยู่หน้าต่าง สูบ พ่วนบุญปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ย ถึงบ้านแล้วพี่น้องจ๋า บ้านแล้ว วันนี้ก็คงจะพอสำหรับแค่นี้สำหรับการออกกำลังกายพี่น้อง นะเราก็ได้เต็มที่แล้ว เดินไปหลายก้าวเหมือนกันนะเนี่ย อึ๊บ โอ้ย โอเคจ้ะพี่น้องจ๋า เอาไว้คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า